สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิก สามารถดูก่อนได้7ตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ 10 กิโลเมตรนั้นปลอดภัยอย่างแน่นอนศัตรูของหัวอยู่เฮาเป็นเป้าหมายขนาดใหญ่และศัตรูของหัวอยู่เฮาไม่สามารถล็อกตำแหน่งของหัวอยู่เฮาได้ สิ่งนี้ทำให้พวกเขาเป็นเป้าหมายได้อย่างสมบูรณ์แบบ และศัตรูของหัวอยู่เฮาจะมีปัญหาเรื่องระยะหากพวกเขาต้องการโจมตีหัวอยู่เฮา ศัตรูของหัวอยู่เฮาไม่สามารถแตะต้องเขาได้โดยไม่ได้ใช้กระสุนปืนใหญ่วิญญาณ และกระสุนดังกล่าวก็ชัดเจนมากเมื่อถูกยิง หัวอยู่เฮาและถังโอถงจะมีเวลาเพียงพอที่จะหลบแม้ว่าศัตรูของเขาจะใช้กระสุนปืนใหญ่วิญญาณระดับ 9 ก็ตามดังนั้น ความปลอดภัยของเขาจึงไม่ใช่ปัญหา สิ่งที่หัวอยู่เฮาต้องทำภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ยังคงคุกคามศัตรูของเขาต่อไป เพื่อที่หัวอยู่เฮาจะได้สร้างความรำคาญให้กับกองทัพวิศวกรวิญญาณทั้งสองนั้นให้มากที่สุด หัวอยู่เฮาดำเนินการตามแผนของเขา ในขณะที่เขายิงกระสุนปืนใหญ่ทุกๆ1หรือ2นาที สองกองทหารวิศวกรวิญญาณไม่สามารถปรับตัวได้จริงๆในตอนแรก วิศวกรวิญญาณยังคงเสริมความแข็งแกร่งให้กับการป้องกันที่เชื่อมโยงกัน ในขณะที่หัวอยู่เฮายังคงโจมตีพวกเขาแต่ทุกคนรู้เรื่องราวของนิทานเด็กชายที่ร้องไห้เพราะเรื่องหมาป่า วิศวกรวิญญาณเหล่านี้เริ่มปรับตัวหลังจากนั้นไม่นานศัตรูของพวกเขาเพียงแค่ยิงด้วยปืนใหญ่ระเบิด และวิศวกรวิญญาณเหล่านี้ทุกคนต่างก็มีเครื่องมือวิญญาณที่มีความสามารถในการโจมตีที่แข็งแกร่งกว่าปืนใหญ่ระเบิดนั้น เจ้าแค่รบกวนเรา สิ่งที่เราทำคือเพิกเฉยต่อเจ้า เราสามารถพักผ่อนหลังจากบินได้สักพัก หัวอยู่เฮายังคงก่อกวนพวกเขาต่อไป แม้หลังจากผ่านไป1ชั่วโมงแต่ทว่าวิศวกรวิญญาณของกองทหารมังกรจักรพรรดิและกองทหารตาปีศาจทรราชไม่ได้เสริมความแข็งแกร่งให้กับเกราะป้องกันที่เชื่อมโยงกันอีกต่อไป วิศวกรวิญญาณของกองทหารมังกรจักรพรรดิไม่ได้ปล่อยเกราะป้องกันที่เชื่อมโยงกันอีกต่อไป และดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายจะอยู่ในทางตันกลยุทธ์ของหัวอยู่เฮาดูเหมือนจะสูญเสียประสิทธิภาพ หัวอยู่เฮายิงกระสุนปืนใหญ่ระเบิดอีกอันหนึ่งก่อนที่เขาจะดึงปืนใหญ่ด้วยแสงสีเงินวาบ ปืนใหญ่วิญญาณใหม่ปรากฏขึ้นบนไหล่ของเขาในทันทีทันใด ปืนใหญ่วิญญาณนี้แตกต่างจากปืนใหญ่ระเบิดอย่างแรกมันยาวกว่านั้น ปืนใหญ่วิญญาณนี้มีความยาวมากกว่า3 เมตรและแม้แต่รูปร่างที่สูงของหัวอยู่เฮาก็ดูไม่เท่ากันเมื่อเขาแบกมันไว้บนไหล่ของเขาประการที่2รูปแบบของปืนใหญ่นี้แตกต่างออกไป ปืนใหญ่วิญญาณนี้ดูเหมือนหอกยาวปลายหอกอยู่ด้านหน้าส่วนด้านหลังดูเหมือนล่มเหมือนปลายปืนและมีด้ามหอกเฉพาะส่วนบนไหล่ของหัวอยู่เฮาเท่านั้นที่ดูค่อนข้างหนาเมื่อหัวอยู่เฮาเติมพลังวิญญาณของเขาเข้าไปปืนใหญ่วิญญาณทั้งหมดก็ฉายแสงสีเขียวเข้มแปลกๆวงกลมสีเขียวเข้มเคลื่อนไปข้างหน้าก่อนที่แสงทั้งหมดจะจับที่ปลายปืนใหญ่ แสงสีเขียวนั้นลึกซึ้งและใครก็ตามสามารถสังเกตได้อย่างใกล้ชิดว่าจริงๆแล้วมีหลุมดำเล็กๆปรากฏขึ้นที่ปลายปืนใหญ่วิญญาณนี้ หลุมดำนี้ไม่ใช่หลุมดำที่กลืนกินทุกสิ่งแต่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่ออากาศแตกสลายโดยปกติความแรงและความเร็วในการโจมตีสามารถฉีกอากาศออกจากกันเมื่อถึงระดับหนึ่งและปรากฏการณ์นี้จะปรากฏขึ้นแต่ช่องว่างที่ถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆจะกลับเข้ามาใกล้กันอย่างรวดเร็วในขณะที่ช่องว่างที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ยังคงดำเนินต่อไปรอยฉีกดูเหมือนไม่ใกล้จะปิดเลย ทางโอถงเป็นวิญญาจารย์ล้วนๆและเธอไม่เข้าใจอะไรเลยเกี่ยวกับวิศวกรวิญญาณแต่ถึงอย่างนั้น เธอก็รู้สึกได้ถึงความน่ากลัวของเครื่องมือวิญญาณนี้ มาอยู่เฮา ไม่ได้ยิงโดยไม่ตั้งใจในครั้งนี้แต่เขาเปิดใช้งานการตรวจจับทางจิตวิญญาณในขณะที่เขายกปืนใหญ่วิญญาณขึ้นที่ไหล่ของเขาและเล็ง เขากำลังแบ่งปันการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขากับทางอัวถงและเธอสามารถเห็นได้อย่างเป็นธรรมชาติว่า เขากำลังเล็งไปที่ใคร หนึ่งในวิศวกรวิญญาณของมังกรจักรพรรดิซึ่งอยู่ในวงในและกำลังพักผ่อน ได้ยินเสียงระเบิดดังทะลุหูเมื่อแสงสีเขียวเข้มพุ่งออกมา วายุเฮาปล่อยมือของทางอูถงก่อนที่เขาจะยิง และร่างกายของเขาก็พุ่งไปข้างหน้าราวกับสายฟ้าหัวยูเฮาข้ามหลายพันเมตรในเวลาไม่กี่วินาทีในขณะที่เขาบินไปข้างหน้าด้วยความเร็วเต็มที่และเขาใกล้กับเกราะป้องกันวิญญาณของศัตรู หัวอยู่เฮาอยู่ห่างจากเกราะป้องกันน้อยกว่า3 กิโลเมตรเมื่อแสงสีเขียวเข้มถูกยิงทุกอย่างถูกคำนวณผ่านการตรวจจับทางจิตวิญญาณ แสงสีเขียวเข้มกระพริบหนึ่งครั้งก่อนที่มันจะหายไปและมันก็เหมือนกับลูกศรที่ยื่นออกไปเมื่อกระทบกับเกราะป้องกันที่เชื่อมโยงกัน เกาะสั่นสะท้านเมื่อมีร่องรอยสีเขียวปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของมันเกาะดูเหมือนจะไม่แตกต่างกันเลยและมีรูเล็กๆปรากฏขึ้นตรงจุดที่เกาะถูกโจมตีวิศวกรวิญญาณของกองทหารมังกรจักรพรรดิและกองทหารตาปีศาจทรราชได้เห็นภาพที่บาดใจในช่วงเวลาถัดไป แม้ว่าพวกเขาจะสามารถผ่านความเจ็บปวดนี้ได้พวกเขาก็ไม่มีวันลืมสิ่งที่พวกเขาเห็นแสงสีเขียวเข้มตกลงบนวิศวกรวิญญาณของกองทหารมังกรจักรพรรดิอย่างแม่นยำเกราะป้องกันอัตโนมัติของวิศวกรวิญญาณคนนี้เปิดใช้งานทันทีแต่ถูกกำจัดในชั่วพริบตาแล้วร่างกายของเขาก็ถูกทำลายล้างไปทั่วทั้งตัว ร่างกายของวิศวกรวิญญาณสั่นสะท้านเล็กน้อยเมื่อแสงสีเขียวเข้มกระทบเขาและเขาไม่สามารถแม้แต่จะร้องไห้ออกมาก่อนที่ร่างกายของเขาจะระเหยกลายเป็นจุดสีเขียวจำนวนนับไม่ถ้วนที่กระจายไปในอากาศ จุดสีเขียวเหล่านั้นลอยไปในอากาศและดูเหมือนจะมีพลังประหลาดพวกเขาไม่สามารถบินออกไปได้เพราะเกราะป้องกันของกองทหาร ได้ยินเสียงร้องที่ตกใจเมื่อวิศวกรวิญญาณเกือบทุกคนเปิดใช้งานเกราะป้องกันวิญญาณของพวกเขาในเวลาเดียวกัน ลำแสงสีเขียวนั้นน่ากลัวเกินไป แม้ว่าพวกเขาจะเป็นวิศวกรวิญญาณแต่พวกเขาก็ไม่เคยเห็นสิ่งเลวร้ายเช่นนี้มาก่อนจะมีใครรู้ได้อย่างไรว่าแสงสีเขียวนั้นกำลังคุกคามชีวิตของพวกเขา หัวอยู่เฮ้าหันหลังและจากไป หลังจากการโจมตีสำเร็จและหลบหนีไปในระยะไกลเฉียจุนเฉินและซูเทียนหยุนมองด้วยดวงตาที่เบิกกว้างและกรามที่หย่อนยาน และหัวใจของพวกเขาก็เต้นออกจากอก วิศวกรวิญญาณปกติไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่พวกเขาจะไม่รู้ได้อย่างไร เครื่องมือวิญญาณนั้นสามารถเจาะทะลุกรอบป้องกันที่เชื่อมโยงกันและทำลายวิศวกรวิญญาณของกองทหารมังกรจักรพรรดิคนใดคนหนึ่งในทันทีนั่นคือเครื่องมือวิญญาณโจมตีเป้าหมายเดียวระดับ9ที่น่าเกรงขามมันคือปืนใหญ่สลายตัวขั้นสุดยอดใช่หรือไม่ ย้อนกลับไปในตอนนั้นหัวอยู่เฮาได้สร้างปืนใหญ่วิญญาณสลายระดับ8เพื่อโน้มน้าวใจซวนเจอเหวินอันที่เขาใช้อยู่ไม่ใช่ปืนใหญ่สลายระดับ8มันคือปืนใหญ่สลายระดับ9ปืนใหญ่ที่สลายตัวนั้นน่ากลัวมากไม่ว่าพวกมันจะเป็นระดับอะไรใครก็ตามที่ถูกโจมตีแทบไม่มีโอกาสรอดชีวิต ลักษณะเด่นที่สุดของปืนใหญ่สลายตัว คือความสามารถในการย่อยสลายพลังงานทั้งหมดเกราะป้องกันใดๆก็เหมือนกับกระดาษสำหรับปืนใหญ่สลายดังกล่าวและหากเป้าหมายต้องการหยุดการโจมตีของปืนใหญ่ที่สลายตัว ความสามารถในการป้องกันของเป้าหมายจะต้องแข็งแกร่งกว่ากำลังโจมตีของปืนใหญ่ที่สลายตัวถึง3เท่า แม้แต่วิศวกรวิญญาณระดับ9ที่ปลดปล่อยเกราะป้องกันวิญญาณด้วยความแข็งแกร่งของเขาอย่างเต็มที่ก็ไม่สามารถป้องกันการโจมตีของปืนใหญ่สลายระดับ9ได้เกราะป้องกันที่เชื่อมโยงกันจะต้องถูกยกระดับให้สูงมากเพื่อที่จะมีโอกาสต่อสู้กับปืนใหญ่สลายระดับ9วิศวกรวิญญาณ2กองนี้สามารถป้องกันการโจมตีนี้ได้หากพวกเขาอยู่ในสภาวะสูงสุดแต่ตอนนี้พวกเขาอยู่ไกลจากสภาวะสูงสุดของพวกเขามากเกินไปพวกเขาสูญเสียคนไปมากกว่า200คนในขณะที่เพียงครึ่งเดียวของพวกเขายังคงรักษาเกราะป้องกันที่เชื่อมโยงกันไว้ พวกเขาไม่มีโอกาสหยุดปืนใหญ่สลายตัวนั้น ชีวิตทหารถูกพรากไปเช่นนั้นแต่นั่นไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่น่ากลัวที่สุดเพราะข้อเท็จจริงที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือวิศวกรวิญญาณของกองทหารทั้งสองเริ่มรู้สึกหวาดกลัวอย่างแรงกล้าที่บีบคั้นหัวใจของพวกเขา อย่าตกใจทุกคนรักษาแนวรับที่เชื่อมโยงกันต่อไป นั่นคือปืนใหญ่สลายระดับ 9และไม่สามารถยิงได้อย่างต่อเนื่องแม้แต่วิศวกรวิญญาณระดับ 9ก็สามารถยิงได้วันละครั้งเท่านั้นเสี่ยชุนเฉินไม่ลังเลในขณะที่เขาตะโกนใส่วิศวกรวิญญาณของพวกเขา แม้ว่าจะไม่สามารถใช้ปืนใหญ่สลายตัวได้อย่างต่อเนื่องแต่เสี่ยชุนเฉินก็พูดไร้สาระเมื่อเขาอ้างว่าปืนใหญ่สามารถยิงได้วันละครั้งเท่านั้นแต่เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องอ้างสิทธินั้นเพราะกองทัพของเขาจะคิดเป็นอย่างอื่นซูเทียนหยุนเหลือบมองเฉียชุนเฉินเขาไม่ได้หยุดเขาแต่ท่าทางของเขาก็เคร่งขรึมลง ศัตรูของพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงอัครพรหมยุทธ์มีวิศวกรวิญญาณระดับ 9และนั่นเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่ได้คาดคิดแม้แต่ในฝัน ปืนใหญ่ระเบิดซึ่งถูกยิงในระยะไกลก่อนหน้านี้ถือได้ว่าเป็นเครื่องมือวิญญาณปกติที่วิญญาจารย์ทุกคนสามารถใช้ได้ แต่พวกเขาไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับจักรวรรดิของทวีปต้นหลัวที่มีปืนใหญ่สลายระดับ 9 ราคาของปืนใหญ่สลายตัวระดับ 9 นั้นสูงเกินไป แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ติดตั้งปืนใหญ่เหล่านี้ยิ่งไปกว่านั้นศัตรูที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่นี้ไม่สามารถตรวจจับได้โดยเครื่องมือวิญญาณสอดแนมที่พวกเขานำมาด้วย เมื่อปืนใหญ่สลายระดับ 9 ถูกยิงวิศวกรวิญญาณระดับ 9 ทั้งสองได้เปิดใช้งานความสามารถในการสอดแนมที่แข็งแกร่งที่สุดที่พวกเขาครอบครองในทันที ปืนใหญ่สลายตัวระดับ 9 สามารถยิงได้ ในระยะ 3,000 เมตรเท่านั้นแต่ทว่าพวกเขายังไม่สามารถระบุได้ว่าบุคคลนั้นอยู่ที่ไหนนี่หมายความว่าพวกเขาสามารถโต้ตอบอย่างอดทนต่อการโจมตีของบุคคลนั้นเท่านั้นพวกเขาจะไม่สามารถพัฒนาความกลัวต่อหัวหยุงเฮาได้อย่างไร ซูเทียนหยุนเริ่มตื่นตระหนกเขารู้ว่าต้องใช้เวลาเกือบ8 ชั่วโมงก่อนที่พวกเขาจะไปถึงอาณาเขตของจักรวรรดิตะวันจันทรา ซึ่งเคยเป็นดินแดนของจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ด้วย ในเวลาเดียวกันพวกเขาก็ต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับกองกำลังจากจักรวรรดิโต้หลิง หากศัตรูที่ไม่รู้จักติดตามพวกเขาตลอดทั้ง8 ชั่วโมง มันจะเป็นหายนะครั้งใหญ่สำหรับกองทหารวิศวกรวิญญาณทั้งสองอันที่จริงสถานการณ์ปัจจุบันของกองทหารวิศวกรวิญญาณทั้งสองจะไม่ยอมให้พวกเขารักษาการป้องกันและบินไปพร้อมกันเป็นเวลา8 ชั่วโมงพวกเขาต้องลงไปพักผ่อนและจัดระเบียบกองกำลังใหม่ เราควรทำอย่างไร ซูเทียนหยุนกัดฟันของเขาในขณะที่เขาสื่อสารกับเสี่ยชุนเฉิน เราต้องให้ทุกคนได้พักผ่อนตอนนี้ขวัญกำลังใจของทีมเราไม่ค่อยดีนัก ถ้าเขายิงปืนใหญ่สลายอีกตัวหนึ่งและฆ่าคนอื่นได้สำเร็จเราจะเดือดร้อนแน่ เสี่ยชุนเฉินมองมาที่เขาและถามว่าผู้อาวุโสซูท่านคิดว่าเราควรทำอย่างไร ซูเทียนหยุนตอบว่าเราต้องลงไปทันทีกองทหารวิศวกรวิญญาณมังกรจักรพรรดิของข้าจะผลัดกันกับกองทหารของเจ้าเพื่อรักษาการป้องกันของเราในขณะเดียวกันเราต้องทำให้มั่นใจว่ากลุ่มของเราจะรวมตัวกันสิ่งนี้จะทำให้เกราะป้องกันที่เชื่อมโยงกันหนาแน่นขึ้นและจะช่วยลดประสิทธิภาพของปืนใหญ่สลายตัว แม้ว่าเราอาจไม่สามารถเกาะติดกันในอากาศได้มากเกินไป เนื่องจากมีโอกาสเกิดการชนแต่เราสามารถทำได้ดีบนพื้นดินเรามาคุยกันเรื่องนี้ต่อหลังจากที่เราปล่อยให้คนของเรา ฟื้นพลังของพวกเขาแล้วเราต้องคิดหาวิธีจัดการกับสิ่งนี้ข้าเดาว่าเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำตามสิ่งที่ท่านพูดเสี่ยชุนเฉินก็ไม่มีความคิดเช่นกัน ทั้งสองได้ออกคำสั่งให้สมาชิกที่เหลือของกองทหารวิศวกรวิญญาณตาปีศาจทรราชและกองทหารวิศวกรวิญญาณมังกรจักรพรรดิลงมาทันที พวกเขาเลือกที่จะพักผ่อนและจัดระเบียบกองกำลังใหม่ภายในป่าพวกเขาใช้เครื่องมือวิญญาณเพื่อเคลียร์ต้นไม้บางส่วนเพื่อสร้างที่ดินเปล่าเพื่อตั้งค่ายกองทหารวิศวกรวิญญาณมังกรจักรพรรดิจะทำวงกลมรอบนอกในขณะที่กองทหารวิศวกรวิญญาณตาปีศาจทรราชจะทำวงกลมภายใน กองทัพทั้งสองผลัดกันรักษาแนวป้องกันไว้ในเวลาเดียวกันเนื่องจากรูปแบบที่ค่อนข้างกระทัดรัดความแข็งแกร่งของเกราะป้องกันที่เชื่อมโยงกันก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน เฉียชุนเฉินซูเทียนหยุนและรองผู้บัญชาการคนอื่นๆรวมตัวกันต่างก็เห็นสีหน้าสยดสยองของกันและกัน พวกเขาล้วนเป็นสมาชิกของมือที่ปกป้องชาติแม้แต่ในจักรวรรดิตะวันจันทราพวกเขาล้วนได้รับการยกย่องเป็นอย่างสูงแม้แต่ซูเทียนหลานก็ยังพูดกับพวกเขาอย่างสุภาพเมื่อเขาเจอเข้ากับพวกเขา นี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับซูเทียนหยุนเมื่อพิจารณาว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของราชวงศ์อย่างไร แต่ทว่าคราวนี้พวกเขาประสบปัญหาร้ายแรง ศัตรูของพวกเขาที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดนั้นยากเกินกว่าจะรับมือได้ ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือการค้นหาศัตรูของพวกเขา พลังยิงของพวกเขาจะมีประโยชน์อะไร หากพวกเขาไม่สามารถค้นหาเป้าหมายได้ พวกเขาทำได้เพียงอดทนรอให้ศัตรูโจมตีพวกเขา ไม่ เรารอแบบนี้ไม่ไหวแล้ว หากเรายังคงรอให้เขาโจมตีต่อไปในที่สุด เราก็จะถูกทำลายโดยพวกเขา อันที่จริง เมื่อเราสูญเสียวิศวกรวิญญาณไปเป็นจำนวนมาก คนอื่นๆอาจเริ่มต่อต้าน เสียชุนเฉินทุบกำปั้นของเขาไปที่พื้น ส่งฝุ่นควันขึ้นไปในอากาศ ซูเทียนหยุนพยักหน้าและกล่าวว่า เราต้องหาวิธีที่จะล่อสองคนนี้ออกไป ก่อนที่เราจะฆ่าพวกเขา หนทางยังอีกยาวไกลกว่าจะถึงที่หมาย แม้ว่าเราจะเข้าไปในดินแดนที่เคยเป็นของอาณาเขตของจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ เราก็ยังคงต้องบินไปยังเมืองซือไรเคอร์ และเชื่อมโยงกับกองทัพที่เหลือ มันจะใช้เวลานานเกินไป หากเป็นเช่นนี้ต่อไปพวกเราส่วนใหญ่ อาจจะพินาศไปพร้อมกัน รองผู้บัญชาการพยักหน้า ขณะรอคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา ผู้อาวุโสเชีย เจ้าเป็นคนฉลาดหลักแหลมในหมู่พวกเรา เสนอสิ่งที่เราสามารถทำได้ แม้จะเสี่ยงนิดหน่อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ซูเทียนหยุนกล่าว เชียชุนเฉินพยักหน้าและกล่าวว่า ข้าคิดว่ากลยุทธ์หลักของเรานั้น เกี่ยวข้องกับความต้องการของเราที่จะล่อเขาออกมา ก่อนที่จะโจมตีเขาอย่างเต็มที่ เท่าที่สังเกตมา ทั้งสองคนมีอานุภาพสูง พวกเขาอาจจะเป็นอย่างน้อยที่สุดอัครพรหมยุทธ์ หนึ่งในนั้นอาจเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ 9 หรือวิญญาจารย์ที่มีปืนใหญ่สลายระดับ 9 เพื่อตามหาพวกมัน เราต้องทำลายวิธีการอำพรางตัวของพวกมันเสียก่อน ก่อนหน้านี้ เราได้ลองใช้เครื่องมือวิญญาณการสอดแนมที่หลากหลายแล้ว แต่ก็ไม่เป็นผล ขอบเขตของเครื่องมือวิญญาณสอดแนมนั้นเล็กเกินไป ไม่สามารถใช้เพื่อค้นหาได้ดังนั้น เราจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกลับไปสู่พื้นฐาน อันดับแรก เราจะต้องหลอกล่อพวกมันให้โจมตีเราต่อจากนั้น เราจะใช้วิธีการวางระเบิดแบบปูพรม เพื่อระบุตำแหน่งที่แน่นอนจากการสังเกตครั้งก่อนของเรา พวกเขาต้องใช้เวลาสักระยะก่อนที่จะหายไป ตราบใดที่เราพร้อมที่จะรวมพลังโจมตีพวกเขา ไม่มีทางที่พวกเขาจะหลบหนีได้ โดยไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส เมื่อพวกเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส พวกเขาอาจจะเลิกไล่ตามเรา แล้วเราจะบรรลุวัตถุประสงค์ของเรา ดวงตาของซูเทียนหยุนเป็นประกาย ในขณะที่เขาพยักหน้าเห็นด้วย ฟังดูเข้าท่า มาทำสิ่งที่เจ้าเพิ่งเสนอ ก่อนอื่นเราจะให้ทุกคนได้พักผ่อนหลังจากนั้น เราต้องการให้คนของเราพร้อมที่จะโจมตี โดยใช้ระเบิดแบบปูพรม ในขณะที่ข้าจะนำรองผู้บัญชาการ4คนของเรา ไปเปิดการโจมตีแบบเล็กๆที่เชื่อมโยงกัน ข้าเชื่อว่าพลังการยิงของเราน่าจะเพียงพอ หากเรามุ่งความสนใจไปที่หนึ่งในนั้น ผู้อาวุโสเฉียข้าต้องการให้เจ้าสั่งคนที่เหลือของเรา รวมทั้งกองทหารวิศวกรวิญญาณมังกรจักรพรรดิด้วยตราบใดที่พวกเขากล้าเข้ามาใกล้ เรามั่นใจว่าพวกเขาจะหนีไม่พ้นโดยไม่ได้รับบาดเจ็บ ขณะที่เขามองดูใบหน้าที่ชั่วร้ายของเฉียชุนเฉินซูเทียนหยุนพยักหน้าอย่างจริงจัง เนื่องจากผู้อาวุโสซูเห็นด้วย เรามาลงมือทำกัน เราจะทำงานร่วมกันและกำจัดสองคนที่มีปัญหานี้ ซึ่งจะทำให้เราสามารถกลับไปรายงานงานของเราได้เร็วกว่ากำหนด ตอนนี้เมืองโต้หลิงถูกทำลายไปแล้วจักรวรรดิโต้หลิงจะต้องยุ่งเหยิงใครจะรู้ ผู้บัญชาการอาจมีการเปลี่ยนแปลงแผน และต้องการให้เราให้การสนับสนุน ตกลง ซูเทียนหยุนอาจเห็นด้วยด้วยวาจาแต่ดวงตาของเขาดูเหมือนจะแสดงความสงสัยในใจ เช่นเดียวกับที่เขาไม่ชอบซูเทียนหลัน เขาไม่ชอบจูจือเช่นกันแต่ทว่า เขาต้องยอมรับว่าเทพธิดาแห่งสงคราม มีความสามารถอย่างเหลือเชื่อ หลายคนในราชวงศ์รวมถึงผู้อาวุโสของจักรวรรดิตะวันจันทราไม่สามารถหาเหตุผลที่จะปฏิเสธการแต่งตั้งของเธอในฐานะแม่ทัพใหญ่ และไม่สามารถฝ่าฝืนคำสั่งของเธอได้ณตอนนี้ ความนิยมของเธอในจักรวรรดิตะวันจันทราในฐานะเทพธิดาแห่งสงครามนั้นสูงเสียดฟ้า อันที่จริง ชื่อเสียงของเธออาจเกินซูเทียนหลันในระดับหนึ่งด้วยซ้ำ นี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากที่จักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ตกเป็นเหยื่อกลยุทธ์ของเธอ เมื่อเฉียชุนเฉินออกไปเพื่อเตรียมกองทหารที่เหลือสำหรับแผนการ ซูเทียนหยุนและรองผู้บัญชาการ4คนก็นั่งลงและเริ่มพักผ่อน กองทหารวิศวกรวิญญาณมังกรจักรพรรดิไม่กล้าปฏิบัติต่องานของพวกเขา ขณะที่พวกเขาจดจ่ออยู่กับการรักษากรอบป้องกันที่เชื่อมโยงกัน เพื่อปกป้องทุกคน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ